อยู่ตรงไหน
ผมนี่กดปุ่มอัดเลยอ่ะ อ้าวไอสัตว์พอนึกจะโดนก็โดนเนาะมีตัวกำลังขึ้นไปทางแก ไปเฝ้าบันไดกบ แจ๋ว
จัดละ เผื่อได้ก็ มาแล้ว แกเห็นนะ
เห็นดิ โอ้โห ขึ้นทางแกขึ้นทางแกบันได
กูยิงมาเป็นเม็ดหนึ่งละ
น่าจะตายนะพูดว่าโดนแค่เม็ดหนึ่งนี่น่าจะตายจริงๆนะ ฉันยิงโดนมันแล้วอ่ะ
มันตายละ
เออตาย
อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งถือระเบิดไว้ในมือ
ได้ assist เดี๋ยวก่อนมึงเดี๋ยวได้เห็นในวิดีโอจะเห็นแม่งหลบเส้นไอ้แบบ step หน้า step หลังนี่แบบว่าใช่เลยอะ ไอ้เหี้ย เหมือนรู้เลยว่ากูเล็งเนี่ยอย่างเงี้ยเส้นนี้เส้นนี้ เกินไปหน่อยไหม
เอา กูไม่เห็นข้างหลัง
1-4เดี๋ยวแม่งก็มา1-1เพราะแม่งอยู่บนหลังคา จะให้กูไปเอามันได้ยังไง
เดี๋ยวกูเอาเอง
มีรถอะไรใครมาจอด
ไอสัตว์เอ้ยแม่งอยู่บนหลังคากูนึกว่าอยู่ในหลังคาไหนได้อยู่กลางหลังคาเลยยิงกูนัดเดียวตายห่าเลย
โอ้ยคา98อ่ะ มันก็เอามึงอะสิ1ละ
กูเกลียด mechanic ขับรถไอเกมเหี้ยนี่ ต้องบอกว่า mechanic หัวดอ
ชื่อไซเซฟไอสัตว์แต่เล่นเยอรมัน จะผิวปากทำหา เป๊ะอะไร กลัวคนอื่นเขาไม่ได้ยินกลัวคนอื่นเขาไม่รู้ว่ามึงอยู่ตรงนั้นเนาะ เพื่อนผมกาด เหลืออีกหนึ่งตัวไม่รู้อยู่ไหน มีศัตรูเข้าทางด้านหน้า สองตัว แม่งมากันตรงนั้นน่ะปากทางน่ะ
ต้องมายืนชิดกูก่อน มายืนชิดกูนี่ แบกปืนไว้
เดี๋ยวแม่งทะลุพวดเข้ามาก็ตายห่าหมดฝูงเนี่ย ยังไม่จบอีกเหรอ
กูมี3 อัน
ขึ้นมาที่กล่องขึ้นมาที่กล่อง เอาไอ้เหี้ยไอ้พวกเดียวกัน
ดูว่ากูรีโหลด
มันอยู่ในป่าข้างหน้าเนี่ย
เอ้ยสไนอีกแล้ว
ไอ้เฮียโดนจริงๆเว้ย แย่เลยกู โอ้โหแม่งยอมด้วยทุกอย่างที่เรามี ไอ้สัส ยอมด้วยทุกอย่างที่เรามี ที่มันเม แม่ง พอยึดได้แล้วมึงก็ย้ายก้นไปก็โดนเขายึดทันควันเลย
ไอ้ห่า แม่งกวนตีนแม่งผิวปากวิ่งกูก็หันหลังไอ้สัตว์ตามสัญชาตญาณที่ไหนได้แม่งอยู่ข้างหน้าแม่งผิวปากหลอก